ความดันโลหิตสูงเป็นกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง แต่เป็นโรคสำคัญที่ควรได้รับการดูแลเป็นอย่างดี เพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพในอนาคต เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และโรคไตวายระยะสุดท้าย พื้นฐานการดูแลสุขภาพที่สำคัญในการควบคุมความดันโลหิตได้แก่ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางสุขภาพของตนเอง และการรักษาโดยการรับประทานยา ซึ่งจะช่วยให้ความดันโลหิตกลับเข้าสู่ระดับที่เหมาะสม ลดโอกาสการเกิดโรคต่างๆ และดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุข ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงส่วนใหญ่มักจะไม่แสดงอาการแต่อย่างใด อาจมีอาการปวดมึนท้ายทอย ตึงที่ต้นคอ เวียนศีรษะ บางรายอาจมีอาการปวดศีรษะตุบๆ เหมือนไมเกรน ในผู้ป่วยที่เป็นมานาน อาจมีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ใจสั่น นอนไม่หลับ และเมื่อมีอาการมากอาจโคม่าและเสียชีวิตได้ หากปล่อยไว้นาน ไม่รักษา อาจส่งผลเสียต่อร่างกาย เช่น เลือดไปเลี้ยงไตไม่พอ ไตวายเรื้อรัง หลอดเลือดหัวใจหนา หัวใจขาดเลือด หัวใจวาย หลอดเลือดตีบ โป่งพอง เลือดไปเลี้ยงอวัยวะได้น้อยลง มีผลต่อเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงจอประสาทตา ทำให้จอประสาทตาเสื่อม เป็นสาเหตุของอัมพฤกษ์ อัมพาต สมุนไพร และสารสกัดเกรดพรีเมียมที่มีอยู่ในกาแฟ AUE ที่ส่งผลต่อความดันโลหิต ได้แก่ หนึ่ง สารสกัดจากแอปเปิล ลดคอเลสเตอรอลและความดันโลหิตสูง ช่วยลดความดันโลหิต สอง โปรตีนจากถั่วดาวอินคา มีฤทธิ์ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ลดความเสี่ยงโรคไขข้อ ลดริ้วรอย ป้องกันโรคความดันโลหิตสูง สาม ผงราสเบอร์รี่ ช่วยควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจ และช่วยควบคุมความดันโลหิต สี่ ผงถั่งเช่า ลดความดันโลหิต ห้า สารสกัดมะรุม ลดคอเลสเตอรอล ความดันและไขมัน ลดความดันโลหิต หก สารสกัดทับทิม สารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่มากในทับทิม มีส่วนช่วยป้องกันไขมันชนิดไม่ดี โดยช่วยกำจัดไขมันเลวโดยตรง และยังช่วยยับยั้งการออกซิเดชันของไขมันเลว ทำให้ไขมันเลวไม่สามารถเกาะผนังเลือดได้ ทั้งนี้จากการศึกษาทางคลินิกพบว่า สารสกัดจากทับทิมมีผลดีต่อการป้องกันการเกิดโรคหัวใจ เนื่องจากมีส่วนช่วยลดความข้นของเลือดอันเกิดจากภาวะไขมันในเลือดสูง นอกจากนี้ยังมีการศึกษาพบว่า สารสกัดจากทับทิมมีส่วนช่วยให้เลือดสูบฉีดไปยังหัวใจได้ดีขึ้น โดยสารในทับทิมมีฤทธิ์ลดความหนาของผนังหลอดเลือดคาโรติด ช่วยลดภาวะการแข็งตัวของหลอดเลือดจากไขมันในเลือดสูง ลดความดันเลือด โดยหยุดการสะสมไขมันและสลายไขมันสะสมที่หลอดเลือด อีกทั้งสารในทับทิมยังช่วยลดปฏิกิริยาต้านอนุมูลอิสระลงได้ครึ่งหนึ่ง และสามารถลดปริมาณไขมันไม่ดี หรือคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี ที่ทำให้เกิดหลอดเลือดอุดตัน ซึ่งนำไปสู่การเป็นโรคหัวใจ นอกจากนี้ทับทิมยังลดปริมาณพลัคในหลอดเลือดแดงใหญ่ และเพิ่มปริมาณคอเลสเตอรอลดีในร่างกายได้อีกด้วย เจ็ด สารสกัดงาดำ ลดระดับความดันและคอเลสเตอรอล เพราะงาดำสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้ จึงทำให้สุขภาพหัวใจแข็งแรงขึ้น เพราะเมื่อร่างกายมีระดับคอเลสเตอรอลที่ลดลง ก็จะส่งผลให้หลอดเลือดหัวใจสะอาดขึ้น ระบบไหลเวียนเลือดก็ดีขึ้น ลดความเสี่ยงได้ทั้งโรคหัวใจและหลอดเลือด หรือโรคความดันโลหิตสูง แปด วิตามินอี ลดภาวะความดันโลหิตสูง เก้า สารสกัดโกจิเบอรี่ ช่วยปรับความดันโลหิตให้ปกติ สิบ ผงบัวบก ช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือด ช่วยลดความดันโลหิตสูง และภาวะหลอดเลือดแข็งตัว เนื่องจากกรดเอเชียติกในบัวบกทำให้ความดันโลหิตลดลง มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยทำให้การแข็งตัวของหลอดเลือดลดลง มีผลดีต่อโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด สิบเอ็ด สารสกัดส้มแขก โพแทสเซียมในส้มแขกมีคุณสมบัติที่ช่วยในเรื่องการยืดหดของกล้ามเนื้อหัวใจ ป้องกันภาวะหัวใจล้มเหลว และช่วยควบคุมความดันโลหิต สิบสอง โคเอนไซม์คิวเทน ช่วยลดความดันโลหิต สิบสาม ไลโคปีน ลดความดันโลหิตสูง ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ลดความดันโลหิตสูง การศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร American Heart Journal พบว่า ในผู้ชายและหญิงจำนวน สามสิบเอ็ด คน ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงระยะที่หนึ่ง เมื่อทานอาหารเสริมไลโคปีน สิบห้า มิลลิกรัมทุกวัน เป็นเวลา สอง เดือน พบว่า ความดันโลหิตขณะหัวใจบีบตัวลดลงเฉลี่ย เก้า มิลลิเมตรประหลอด และความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัวลดลง สิบสี่ สารสกัดโสม ลดอาการความดันโลหิตสูงและต่ำ โสมมีส่วนช่วยบำรุงเลือดและปรับสมดุลต่างๆในร่างกาย รวมถึงปรับการหมุนเวียนของเลือดในร่างกายด้วย สิบห้า ผงพลูคาว มีฤทธิ์ในการช่วยบำบัดฟื้นฟูโรคความดันโลหิตสูง ที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นสมุนไพรและสารสกัดเกรดพรีเมียม ที่คับแน่นอยู่ในกาแฟ AUE แก้วโปรดของคุณ กาแฟที่เป็นมากกว่ากาแฟ